ถ่ายหมอกยามมื้อเช้าพี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งเสียงเสียงหมอกเสียงน้ำค้างเป็นละอองมาเป็นตาบ่สบายคักพี่น้อง เห็นบ่ พุ่นน่ะเสียงน้ำค้างน้ำหยดได้เหี่ยวดังโปเปะโปเปะอยู่พี่น้อง นึกถึงสภาพเนาะไวๆนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วหิมะสิมาแล้ว สุปีนบ่มาแล้วพี่น้อง ตอนนี้น่ะมันเป็นหิมะแรกมาแล้วละอองสวยงาม อยู่ในคลิปเก่าๆข่อยน่ะเนาะพี่น้องก็สิถ่ายสุปีดอก แต่ว่าปีนี้ยังบ่มาแต่ว่ามื้อนี้เริ่มหนาวแบบ มือเริ่มแข็งพี่น้องมื้อนี้บัดนี้เดี๋ยวต้นไม้ข่อยก็สิเปลี่ยนเด้บัดนี้ อืมมันมาแบบว่า อัน เคิ้นหยังล่ะแบบอัน หิมะแรก มันก็มาแบบหนาวจัดอะนะพี่น้องก็จนจนหิมะตกอะนะ บัดนี้มันก็สักพักไป มันก็สิเป็นอัน อุ่นขึ้นจักหน่อย แต่ว่าหันยังหนาวอยู่หั่นล่ะแบบ มันก็สิเป็นใบไม้เปลี่ยนสีเปลี่ยนหยังไปหั้นนะ มันก็แล้วแต่ปีเด้พี่น้อง อืมเฮาก็ท่าเบิ่งช่วงกลางเดือนเนาะ มันสิเปลี่ยน เอ้ยมันสิอั่นตกบ่ สุปีล็อกฟอร์ดตกได้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้เมืองใหม่เนาะแต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละพี่น้อง อืมมองลุบๆลงนั่นแม่พี่น้องมองทั้งภูเขา นั่นเลี้ยวเบิ่งไปมองอันขาวๆดอกมองภูเขาเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็เป็นหลุมอ่างม้างลง ที่คนน่ะนะ มองสูงๆโนนๆก็เป็นเฮือนคนเด้อพี่น้อง อืม บัดนี้ฝากเฮือนคนไปก็จังสิเป็นสนามกอล์ฟนะพี่น้อง อืม อืม มันก็เป็นบางต้นเนาะเฮือนข่อยต้นไม้เปลี่ยนสี มันทันได้คักแต่ว่า บางพื้นที่มันก็เปลี่ยนแล้วนะ ต้นเมเปิลถ้ามันเปลี่ยนสีเนี่ยมันสิงามคักได้พี่น้องใบมันน่ะเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อปีนี้ นั่นน่ะเห็นบ่เป็นบางส่วน ป่าเมเปิลก็งามแล้วเนาะใบไม้มัน สิงามคักอยู่นี่ถ้าแม่นหิมะมาเนี่ย ต้นไม้มันหลายนะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งรอติดตามกันต่อไปนะพี่น้องเนาะ อืม มันสิแดดบ่น้อมื้อนี้น้อ ฝนตก อันต่อกันมาห้ามื้อ อาทิตย์หนึ่งเลยก็ว่าได้พี่น้อง บัดนี้มื้อนี้หมอกลง อากาศหนาว เลยบ่ได้เก็บฟืนจักเที่ยมื้อแดดก็ขี้คร้านช่วงหนึ่ง มันมันขี้คร้านดอกมันคิดว่ามันสิบ่มีฝนเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็ท่ามันแห้งก่อนค่อยสิเก็บเข้าบ้าน จะไปแกะนะลูก พี่จอดมาถ่ายเบิ่งหมอกนี่ ปีนี้มาสาย ก็ยังหาทำเลว่าสิหม้องใดเฮ็ดสวนอยู่พี่น้องเอ้ย มันน่าสิเป็นด้านหน้าด้านข้างพู้นพู้นล่ะ ปีนี้มาสวยทางนี้ปลูกหยังบ่ทันแล้วบ่ได้กินปีนี้ ผักเพิกบ่ได้กินเลยพี่น้อง แต่ว่าผักที่เฮาอันมันปลูกในตะท่าตะกร้ากระถาง ที่เอาเลี้ยงไว้ในบ้านมาห้าปีนั่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ข่อยเอาลงดินให้เบิดเลยเบิ่งแหน่ เบิ่งติล่ะ นั่นๆๆๆต้นมะกรูดกับอัน ต้นกล้วยข่อยพี่น้อง มันสิได้กินบ่บักนาวมะกรูดมะนาว ยังแต่บ่มีอันมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมยังบ่มี แต่อยู่บ้านเก่าน่ะปลูกอยู่ แต่ว่า ของที่เฮาอั่นเลี้ยงไว้ในบ้านนี่ติข่อยเสียดายว่า วัดดวงพี่น้องว่าสิตายหรือสิยัง เพราะว่ามันเคยทดลองแล้ว เอาหยังมาคุมเขาว่าเอาหยังคุม คุมมันสิอยู่ซั่นบ่พี่น้องก็เว้าไปเนาะ มันบ่มีอัน มันบ่มีแกนแม่กล้วยแม่ข่อยก็จักฝังลึกหรือบ่ปีกายมันคือตายซั่นแม่นบ่ถ้าว่าของผู้อื่นยังมันก็แล้วแต่พื้นที่มันบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้องลางคนเขาเจ้าก็ปลูกแล้วมันยังลางข่อย จนออกปี จนออกปีกล้วยน่ะ ปีกายนี่ เป็นต้นบักใหญ่อยู่บ้านหลังเก่าน่ะ กลมขุลูดอยู่แล้วว่า ตายพี่น้อง อืมมันหนาวคัก มันแบบว่าหิมะมันหนา อยู่ล็อกฟอร์ดน่ะหิมะหนา แล้วมันก็สิบ่ทนหนาวหรือจั่งใดแล้ว แต่ปีนี้ข้อยสิลองเบิ่งเพราะว่าข้อยฝันฝังเลิกเติบอยู่เดะ แล้วก็ต้นบักกูดแล้วแต่วาสนาพี่น้องถ้าบ่ติดก็คือสิบ่ซื้อใหม่ดอก อืมข้อยซื้อมาแพงนะต้นนี่เจ็ดสิบดอลลาร์พู้นเดะ อือ ซื้อจากหมู่อีกหมู่ต่อหนึ่งหั้นนะพี่น้องจักเขาสิเอากำไรหรือหยังเราก็บ่รู้หม้องหั้นนะ เออ แล้วก็ต้นบักนาว เห็นบ่ สิถิ่มไว้นี่ล่ะ สิลองวัดดวงเพราะว่าเมื่ออันนี้มันก็เมืองใหม่แต่มันก็ติดกันนะพี่น้องมันอยู่รัฐเดียวกัน มันก็บ่แน่ มันก็อาจสิดินดีกว่าสิหาดินมาถม แบบรากลึกๆจั่งซี้นะก็อาจสิรอดเนาะอาจสิซื่อๆเดะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นใหญ่กว่านี้ก็ก็บ่ยังหั้นนะ ลองเสี่ยงดูเนาะ เพราะว่าเราบ่ไหวแล้วพี่น้องเมื่อยเมื่อยเมื่อยที่จะแบบขนเข้าขนออกขนเข้าแต่มันก็มีความสุขเดะล่ะ พูดถึงว่ามันก็มีมีมีผลดีอยู่เพราะว่าเรามีไฟ ซื้อไฟมาทีเดียวซื้อมาห้าปีเลยพี่น้องคุ้มคัก ซื้อจักบาทสามหมื่นกว่าบ่ไฟไฟไฟปลูกผักน่ะแบบขนาดใหญ่เลยลงขนาดใหญ่เลยข้อย แต่ว่าข้อยคุ้มเด้พี่น้องยามหนาว หรือว่ายามบ่หนาวอิหยังข้อยก็ได้กินแบบ ตลอดปีตลอดชาตินะพี่น้อง บ่เคยได้แช่แข็งจักเที่ยดอกผักนะ อันหมายถึงต้นมะกรูดนะมะกรูด แล้วก็สะระแหน่สะระเนอต้นหอมอิหยังสิได้กินในไฟเบิด บ่เคยได้ซื้อ อืมมันก็ดีอยู่มันคุ้มเด้อพี่น้อง ข้าก็ไปซื้ออั่นตลาดร้านเอเชียเทื่อละร้อยกว่าเหรียญนี่